พาพี่น้องไปเลาะชมบรรยากาศในเขื่อนสิรินธรครับ หลังจากเคยพามาอยู่เที่ยหนึ่งแต่พุ่นครับแต่หน้าแล้ง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับหนทางที่เป็นดินทรายดินทรายก็ แน่นแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่น้องลงมาชมบรรยากาศในเขื่อนสิรินธรครับ ขันหน้าฝนมาอย่างเต็มตัวนี่แถวนี้ก็จะท่วมเบิดแล้วครับแถวนี้ พออยู่ในเขื่อนครับอ๋อทุกคนพี่น้องมาเลี้ยงควายพาขี่รถมาชมบรรยากาศในเขื่อนครับโอ้แดดก็ร้อนพี่น้อง ดีในแต่ว่ามันเป็นหน้าฝนครับ จะเป็นหน้าแล้งคักกว่านี้ มีแพปลานะครับ มีกระสังปลาแพปลาครับเลี้ยงปลา ช่วงหน้าแล้งนี่แถวนี้จะเป็นที่จอดพักรถสิบล้อครับสิบล้อมันลงเล่น คนขับสิบล้อมาลงเล่นน้ำครับ นี่ก็มาพักรถครับมาเช้ามีแฮงมาหาตกปลามาหยังประมาณนี้ครับมาเล่นน้ำครับช่วงสงกรานต์ไผจะมาเล่นน้ำก็ลงไปเล่นนี่ได้คือกันครับนี่ เป็นข้างบั้งไฟเก่า โอ้ย <laughs> หนทาง ไปแนวไรนอนทางเนาะเดี๋ยวผมจะพาขี่ไปฮอดข้างบั้งไฟเก่าครับโอ้ข้างบั้งไฟไกลๆครับข้างบั้งไฟในเขื่อนสิรินธรโอ้บรรยากาศแต่คนพี่น้องโอ้ยไกลๆฝนตกครับผมมีการยกย่อของครับเดี๋ยวนี้มีย่อของปล่อยควายเลี้ยงเลยครับควายเป็นยี่สิบ ยี่สิบกว่าตัวครับควายหลายหลายควายปล่อยเลยครับมีน้ำมีในกินพร้อมเรียบร้อย ห่อนก็ลงน้ำ <laughs> ไม่ได้เลี้ยงยากครับเฮ้ยนอนตมอยู่พี่ก็มีโอ้บรรยากาศดีให้พี่น้อง บรรยากาศคักหลายครับเฮ้ยโอ้นอนตมอยู่พี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกโตครับอยู่นี่นอน นอนตมอยู่นี่ครับอ๋อมีอีกลูก ลูกมันตัวหนึ่งครับโอ้ย บรรยากาศดีแฮง นอนตมอย่างสบายใจเลย เลี้ยงง่ายครับปล่อยไปเลย <laughs> ถ้าปกติจะเป็นแพปลาครับเห็นไปไกลๆครับ เป็นแพปลา แพกระสังครับเป็นกระชังนั่นแหละ เอาถังสองร้อยลิตรถังพลาสติกนี่ครับ เฮ็ดเป็นถุนลอยน้ำ โอ้ โอ้พาขี่บูไปเลย เลี้ยงปลา ส่วนมากจะเลี้ยงปลาครับข้างใน อ๋อ หนทางลัดมาเรื่อยๆ โอ้เดี๋ยวหนทางมัน นี่หนทางอยู่ โอ้ยหนาเป็นสีขุ่นครับ สีออกแดงๆอยู่ฝั่งครับไปไกลๆเป็นสีขาว ข้างไฟเก่าครับ บรรยากาศดีแห่งพี่น้อง มาเล่นน้ำนี่เข้าท่าฮ้อนๆ อ๊าด ได้การแฮง ไว้มันทะเลเลยครับไว้มันทะเลเลย คนหาปลาเลี้ยวไปไกลๆกันครับเห็นเลย เห็นแต่ตอใหม่แต่ว่าหน้าฝนก็น้ำบ่หลายปานใดครับ หน้าฝนก็ถือว่าน้ำบ่หลาย เดินทางกันต่อครับ เป็นข้างบั้งไฟครับ น่าจะบ่ใส่งานนะครับ โอ้ สายสายครับ ข้างบั้งไฟ เขาท่าแห้งพี่น้อง ว่าเป็นทะเลมัน อ่า ว่าเป็นทะเลเลย โอ้ยครับ เป็นคนหาปลาครับ เห็นแต่หัว คือคล้ายๆพระกัดสอนครับ ถ้าผลก็จะเป็นแพ แพที่เขาเลี้ยงปลาครับแล้วก็ยกย่อไกลๆครับ วิวบรรยากาศเขื่อนสิรินธรครับ โอ้คักขนาดพี่น้อง ทาง คักคักคักอีหลี ผู้ใดบ่เคยมาก็ต้อง มาเบิ่งครับมาชมครับ กับบรรยากาศเขื่อนสิรินธร ตรงนี้จะเป็นช่วงที่ ใกล้กับเขื่อนครับไอ้ถนนที่ติดกับเขื่อนครับแนมไปจะเห็นรถแล่นนะครับ มีทางลงมานี่ครับลงมานี่ครับไกลๆนะครับ ติดกับเขื่อนตรงข้างกับ จานดาวเทียมใหญ่นี่ครับนี่กสทนี่ครับ จานดาวเทียมใหญ่สองจานนี่ครับลงมานี่นะครับลงมาตาม ลงเล่นน้ำนะครับน้ำบ่ลึกครับตื้นๆนึงนี่ ผมย่างนี่ตื้นๆครับ น้ำบ่ลึก บรรยากาศคักแห่ง บรรยากาศขนาดนัก พาออกเดินทางต่อครับ ตรงข้างบังไฟครับ สงกรานต์เขาก็จะมาเล่นน้ำตัวนี้นะครับสงกรานต์ช่วงสงกรานต์ลงหัน แถวนี้คนเต็มครับรถลงมาเล่นน้ำ ไม่ได้เสียค่าจอดเสียค่าหยังครับเพราะว่าเป็น ที่ส่วน ร่วมครับที่ส่วนร่วมเป็นลานจอดรถโล่งๆนะครับเป็น เนินทรายเลย เป็นที่พักผ่อนอีกหม่องหนึ่งครับ ต้องมายามแลงหรือยามเช้าครับช่วงนี้มันแดดแห้ง โอ้ มาหน้าแล้งมาอย่างครับมอไซค์ ทรายหลายครับ ทางลงกันนะครับ ตรงมีจานดาวเทียมใหญ่สองจานครับกสทครับ คนละฝากทางนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไกลๆครับ ทางลาดยางทางหลักเลยครับที่ไปทาง สิรินธรทางโขงเจียมไกลๆกันเลย ช่วงนี้มาเที่ยวได้ครับเพราะว่าหน้าน้ำไม่ได้ขึ้นครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกตกอยู่แต่ว่า ยังมาถึงฤดูพายุเข้าจังๆครับ โอ้พี่น้อง สะออนงัวข่วยเพิ่นแห้งข่วยหลายแห้ง คักแห้ง พุ่น แบบหลาย ปล่อยเลี้ยงเลยตามธรรมชาติ มาจอดพักรถกินข้าวเช้ามีแห้งครับ ลงเล่นน้ำก็ได้ ตอนนี้น่าจะเป็นปลายเขื่อนแล้วครับ น้ำแถวนี้ยังจุอีกหลายครับเป็นพื้นที่ โล่งๆยังหลายเลย กว่าน้ำสิขึ้นมาอีกด้นครับ ตอนนี้เพราะว่าฝนก็เพิ่งเริ่มตกมาแต่ว่าตกบ่ได้ บ่ได้คุ้มนะครับพายุบ่ได้เข้าหลายลูก ตอนนี้ก็ พอมีแน่ละน้ำทางก็มาง่ายบ่โลมครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนทางเขาให้เบิ่งครับ นี่ครับจานดาวเทียมใหญ่อยู่ข้างหน้าครับ นี่ตรงทางเขา ขวามือก็ไปสิรินธรไปโขงเจียมครับ ซ้ายมือจะไปพิบูลไปเขาอุบลครับ ตอนมาหน้าแล้งนี่มายากครับมอไซค์ ทรายมันหลาย นี่ครับทางเขา ขวา ไปสิรินธรซ้าย ไป อุบลหรือว่าพิบูลมังสาหารครับตอนนี้เดินทางมุ่งหน้าไปทางอุบลหรือว่าพิบูลมังสาหารครับ นี่ตรงที่ผมไปเมื่อกี้ครับที่เขาไปเมื่อกี้ ถ้าฝนฝนก็กำลังมาครับ มืดเขียวเหงาๆมาแล้ว